เพื่อนๆคะนี่ก็คือวิวที่จอดมอเตอร์โฮมนะคะ ที่ปูมาจอดกันนะคะ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะคะ เพื่อนๆคะวันนี้นะคะ ปูจะพาเพื่อนๆนะคะ เข้าไปสำรวจใน park นะคะ ใน อุทยานเยลโลสโตนนะคะเพื่อนๆ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะเพื่อนๆ รถติด ยาวเหยียดเลยค่ะ เพื่อที่จะต่อคิวเข้าไปที่ อุทยานเยลโลสโตนนะคะเพื่อนๆ แถวยาวเหยียดเลยค่ะ ทุกแยกเลยนะคะเพื่อนๆ นู่นนะคะเพื่อนๆ ทางนู้นนะคะ ก็แถวยาวนะคะ เพื่อนๆคะดูนะคะว่าผู้คน เยอะขนาดไหนนะคะ วันนี้คนเยอะมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ต่อแถวนู้นออกไปตรงเท้านะคะ ยาวมากเลยค่ะ เดี๋ยวรอสักพักใหญ่ๆนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวปูจะพาเพื่อนๆเข้าไปดูนะคะ หลังจากที่ปูผ่านประตูนี้เข้าไปได้แล้วนะคะ เดี๋ยวปูจะพาไปดูนะคะว่าสถานที่ข้างใน Yellowstone เป็นแบบไหนนะคะทำไมผู้คนถึงได้หลั่งไหลที่จะมาเที่ยวที่ Yellowstone นะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆคะปูมาเที่ยว Yellowstone นะคะ แล้วเคนอะ ทำขาแว่นตาหักนะคะเพื่อนๆ แล้วปูก็มันไม่สามารถต่อได้นะคะ เอากาวต่อก็ไม่ติดนะคะ เพราะว่ามันหักอีตรงนี้เลยนะคะ เพื่อนๆ อีตรงข้อต่อเคน show me please.
I can do this at home, honey.
Yeah.
เนี่ยตรงข้อต่อตรงข้างบนเลยนะคะ มันไม่สามารถต่อได้นะคะ
Mm-hmm.
แล้วทีเนี้ยเคนก็ไม่ได้เอาไอ้แว่นสำรองมานะคะ ปูก็เลยมีไอเดียที่ใช้ยางนะคะ ทำให้เคนแบบนี้ค่ะ สามารถใช้ได้ไปนะคะ <laughs> ปูเอายางสองอันนะคะ เอายางเล็กนะคะ ต่อแล้วก็เอายางใหญ่นะคะ ต่อ เพราะว่ามันจะได้ไม่เจ็บหูนะคะ เพื่อนๆดูสิคะ
Nice glasses.
Yeah, it's good.
Custom.
เพื่อนๆคะตอนนี้กำลังจ่ายเงิน ตั๋วเข้ามานะคะ เพื่อนๆ
Elk today.
โอเค เพื่อนๆคะตอนนี้นะคะ ปูเข้ามาที่ในอุทยาน Yellowstone แล้วนะคะ โดยที่ปูจ่ายค่า บัตรผ่านนะคะ เพื่อนๆ 80 เหรียญ total 80 ดอลลาร์ยะฮะนี่
For a year pass.
อ๋อ เคนบอกว่าบัตรอันนี้นะคะเพื่อนๆ 80 ดอลลาร์ ใช้ได้ตลอดปีนะคะ ก็คือเราสามารถนำไปใช้ที่ อุทยานที่ everywhere ยะฮะนี่
It would have been just $35, but no, we said I want $80 for all parks,
อ๋อ
all national parks.
นี่นะคะ บัตรอันนี้นะคะ ไปได้ทุกที่นะคะ National Park นะคะ เพื่อนๆ ต่อปีนะคะ 80 เหรียญนะคะ ตอนที่ ซื้อบัตรนะคะ แถวยาวเหยียดเลยค่ะเพื่อนๆ พอทุกคนซื้อบัตรผ่านเข้ามาได้แล้วนะคะ ก็คือเราจะไม่เห็นรถมากแล้วนะคะ เพื่อนๆ คือรถจะหายไปแล้วนะคะ ต่างคนต่างไปต่างคนต่างแยกย้ายที่จะขับไปตามที่ต่างๆนะคะ มันไป รถมันไปสตั๊กก็คือไปรถติดนะคะ ตรงรอจ่ายซื้อบัตรผ่านนะคะเพื่อนๆ The young อ่ะ
Yeah, it's a young one. Maybe 1 year.
เพื่อนๆคะปูเจอเอลนะคะเนี่ยค่ะ เขาออกมาเจอผู้คนนะคะ
Wow.
It's good. You park very good honey. They see why people a lot today.
Maybe
Oh, they want sunny อะ honey. Very good.
They don't seem to be in a hurry to go do anything, do they?
No, no, they just want to know where we go.
Yep, they're on vacation.
That one leaking back.
Oh, that's okay.
อันนี้ not go away. Okay, I like very natural. Yes, I like. Oh. L asking. Oh, they seem
You see the buddies, yeah.
family. Yeah. This no this he no know where left or right I can go.
เพื่อนๆคะหลังจากที่เอลเขาเจอครอบครัวของเขาแล้วนะคะเขาก็เดินขึ้นไปบนยอดเนินตรงสีขาวๆนะคะ เพื่อนๆแล้วเขาก็เดินเข้าป่ากันไปบางตัวนะคะ ที่เดินเข้าป่าบางตัวก็อยู่ หรือนอนเล่นอยู่ตรงโขดหินสีขาวๆนะคะ เพื่อนๆบางตัวเขาชอบความร้อนเขาก็จะนอนเล่นอยู่ตรงนั้นนะคะ แล้วก็ดูผู้คนนะคะ ส่วนตัวไหนที่เขาไม่ชอบนะคะเขาก็เดินขึ้นไปบนเขาข้างหลังนะคะ แต่บริเวณตรงนี้นะคะ เพื่อนๆจะมีเอลออกมาเดินเล่นเยอะแยะเลยค่ะ ตอนช่วงที่ปูไปตอนนี้ก็คือเป็นช่วงตอนกลางวันนะคะ เพื่อนๆตอนเที่ยงๆตอนบ่ายๆนะคะ เอลเขาก็จะออกมา บางส่วนนะคะ Oh my god I love buffalo honey.
Honey, you can walk down there a little bit.
Really?
Yeah.
Okay. เพื่อนๆคะโซนนี้นะคะ ชื่อว่าโซนรามอวาเล่นะคะ จะมี buffalo เยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆ เต็ม valley เลยนะคะ เพื่อนๆ ขับไปทางไหนก็จะเจอ buffalo นะคะ แล้วก็ภาพวิดีโอปูนะคะ ออกมาปูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันทำไมมืดนะคะ เพื่อนๆ ตอนที่ปูถ่ายเนี่ยก็คือจะเป็นช่วงประมาณสัก3 โมงเย็นนะคะ เพื่อนๆ แดดแรงมากๆเลย เวลาปูถ่ายออกมาแล้ววิดีโอปูมันจะมืดนะคะ ตอนที่ปูถ่ายเป็นรูปภาพมันจะแจ้ง แต่เวลาปูทำเป็นวิดีโอ แสงมันจะตัดไปเองค่ะ เพื่อนๆ มันจะทำให้มันมืดนะคะ เพื่อนๆก็ดูไปก่อนนะคะ บางช่วงมันก็จะมีแสงบางช่วงมันก็จะมืดนะคะ มันเป็นที่กล้องของปูนะคะ ปูต้องขออภัยเพื่อนๆไว้ด้วยนะคะ มันตัดแสงของปูไปโดยอัตโนมัติ ปูก็ไม่รู้ว่ามันตั้งค่าอะไรไว้นะคะ เพื่อนๆก็ดูรูป buffalo ไปก่อนนะคะ เห็นไหมคะ มันนอนเกลือกกลิ้งบางตัว ถ้ามันเป็นตัวผู้นะคะ มันก็จะ ร้องของมันนะคะ เพื่อที่จะหาตัวผู้อีกตัวหนึ่ง fighting นะคะ ก็คือต่อสู้กับมัน แต่บางตัวมันก็จะไปหาตัวเมียนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ มันก็วิ่งเล่นกันสนุกสนานเลยค่ะ ส่วนใหญ่นะคะ buffalo นี่ก็คือจะตัวผู้มันจะชอบไปนอนเกลือกกลิ้งกับดินนะคะ เพื่อให้ตัวมันเป็นสีขาวนะคะ เพื่อนๆดูไปดูมามันก็มีความสุขไปอีกแบบหนึ่งนะคะ เพื่อนๆเราได้เห็นสัตว์ตามธรรมชาติที่แท้จริงของเขาอะนะคะ เห็นไหมคะจำนวนปริมาณของ buffalo เยอะมากเลยค่ะ ไม่ว่าตัวผู้ตัวเมีย แล้วก็ ลูกมันนะคะ เพื่อนๆเต็มไปหมด valley นี้เลยค่ะ
Yeah, I didn't even see that.
Oh my God. เพื่อนๆคะเห็น buffalo ไหมคะ ตัวใหญ่มากเลยค่ะ ออกมาเต็มท้องทุ่งเลยนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆดูความหนาแน่นของ buffalo นะคะ เต็มไปหมดเลยค่ะเพื่อนๆ Buffalo Buffalo
You want to pull over and look?
โอ้
Look, baby.
อ๋อ he call mom mom เพื่อนๆคะนี่ก็คือกับข้าวในรถบ้านของปูนะคะ วันนี้ปูออกมาจาก park นะคะ สายมากเลยค่ะ ไม่ใช่สายค่ะ ดึกมากเลยค่ะเพื่อนๆ ประมาณ4 ทุ่มกว่านะคะ เพราะว่ารถติดมากเลยค่ะ ทั้งขาไปและขากลับนะคะ คนเที่ยวเยอะมากเลยค่ะ รถติดประมาณ How many hour we stuck in a park?
3 hours to get out.
Oh my goodness. เคนบอกปูว่าประมาณ3 ชั่วโมงนะคะ ที่จะออกมาข้างนอกนะคะ คนเยอะจริงๆค่ะเพื่อนๆ ช่วงนี้นะคะ แล้วก็พอปูออกมาแล้วมันดึกแล้วค่ะเพื่อนๆปูหิวปูก็เลยมาตำแตงนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ก็คือตำแตงกวานะคะ แล้วก็ปลากระป๋องยำปลากระป๋องนะคะ แล้วก็นี่ก็คือแตงกวาบ้านปูนะคะ และนั่นก็คือเป็นหมูแล้วก็ไข่เจียวปูที่ปูทำไว้นะคะ เอ๊ how yummy.
It looks good. Do you have chilies in this?
Okay. Yeah, careful, okay.
Oh, okay, good. I watch you work that stand. You make me tired.
เคนหิวข้าวจัดเลยนะคะเพื่อนๆ
Mm-hmm.
Are you so hungry อะ
Yeah, sardines and rice.
Yummy อะ
It's pretty good. With mint, onion, and chilies.
โอเค เพื่อนๆคะมากินข้าวด้วยกันนะคะ หิวมากค่ะวันนี้ ไม่ได้กินทั้งวันเลยค่ะ